ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเล็กนมสดนะคะ สถานีปลายทางเล็กนมใหญ่
รีดนมวัวรีดนมวัว
ทำบุญเยอะแค่ไหนถ้าไม่ละบาปก็เท่านั้นเนาะเราเป็นลูกหลานเมืองอุบลเป็นโลที่ดีมากๆหมายถึงคุณกับฉันต่างระดับกันนะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอีฟนะคะ IFFY JEANS นะคะวันนี้อีฟพาพี่ๆมาร้านนมร้านดังที่อุบลนะคะเดี๋ยวเราดื่มนมเสร็จเราก็จะไปเที่ยวริมมูลต่อนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง IFFY JEANS นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยเนาะ ว้าวถึงร้านเล็กนมสดแล้วนี่เลยร้านดังแห่งเมืองอุบลนะคะนี่ค่ะ เราจะขายนมนะคะที่นี่ขายนมขนมปังเนาะคือแบบดั้งเดิมเลยนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างใน เยอะมากคุณมีนมมีขนม นี่ไงโอ้โหน่าอร่อย เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างในเนาะ โอ้โห ป่าลูกเดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนค่ะไปนั่งข้างบนนั้นป่ะ ข้างในใหญ่มาก อันนั้นแค่น้ำจิ้มนะคะ ส่วนนั้นคือเขาจะขายพวกอาหารพวกอะไรเนาะ พวกนม พวกขนมปังนะคะต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมานั่งโซนด้านใน ด้านในเขาก็จะมีโอ้โหสวยมากตรงนี้คือเล็กนมสดนะคะ อยู่ที่เมืองอุบล ถ้าใครมาก็เส้นหลักแล้วก็คือสังเกตเลยจะเห็นโตโยต้าอุบลแยกกองบินนะคะ แยกกองบินที่ 21 เลยเนาะ ก็ตั้ง Google Map มาก็ได้ค่ะ เล็กนมสดง่ายๆเลยนะคะ เป็นร้านดังในอุบลอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่รู้จัก แต่ก่อนก็คือเป็นร้านที่แบบว่าเป็นรถเข็นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวตามพี่เข้าไปด้านในนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อนนะ อุ้ยตกใจน้องหมีเข้ามาเหอะแต่ที่หลักๆเลย รู้ไหมคุณ เห็นอะไรลายๆอะลายๆตัวใหญ่มากตกใจ นี่เลยเล็กนมสดนี่เราต้องไปรีดนมตรงนี้ นี่เลยค่ะ เล็กนมสดมาก็จะมีวัวนมรูปวัวนมตัวเริ่มเลยนะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวไปหาโต๊ะกันข้างใน นั่งไหนลุงนั่งที่ไหนดีคะ เดี๋ยวขอสั่งข้าวก่อนหิวข้าวมาทานข้าวกันก่อนนะเนี่ยมีเมนูจานเดียวเดี๋ยวสั่งเมนูจานเดียวอีฟสั่งไปแกงไก่ไข่ดาวนะคะสปาเกตตี้กะเพราหมูสับมีหลายเมนูให้เราเลือกเลยก็จะมีพวกสเต็กมีสลัดมีสปาเกตตี้มีหลายๆอย่างเนาะที่เป็นกับข้าวที่เป็นของคาวของหวานก็จะมีพวกนมสดมีไอศกรีมมีขนมปังอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวอีฟขอเลือกก่อนนะขอเลือกก่อนเด้อโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะ อีฟอยู่ที่สถานีเล็กนมสดนะคะเดี๋ยวอีฟจะพาขึ้นไปชมรถไฟนะคะรถไฟคันที่9เลยโอ้โห สวยมาก ดูแบบเป็นไม้นะคะแบบ ข้างบนโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเล็กนมสดนะคะกำลังจะพาผู้โดยสารนะคะ ไป ที่สถานีปลายทางเล็กนมใหญ่นะคะ <laughs> ไม่ใช่หล่อเล่นนะคะข้างบนก็จะเป็นโต๊ะให้เรานั่งได้นะคะมีจุดเช็คอินเยอะมากข้างบนก็เปิดพัดลมได้ไหมเอ่ยน่าจะได้ น่าจะได้นะคะก็นั่งได้เลยค่ะมีโต๊ะให้นั่งมาแบบเป็นคู่มาเดี่ยวก็นั่งได้นะคะตอนนี้เด็กๆจองที่นั่งแล้วนะคะเดี๋ยวรถไฟจะพาไปโคราช นะคะเดี๋ยวตดปัดปากมาถึงราชบุรีกันไป <laughs> โอเคเดี๋ยวพาเดินดูตรงนี้บรรยากาศดีมาก มีเพลงให้เราฟังสบายๆผ่อนคลายนะคะโอ้ข้างหลัง โอ้ สวยมาก ข้างหลังก็มีที่ให้เราแบบว่าถ่ายรูปเช็คอินเนาะแบบ น่าเที่ยวมากเลยแนะนำนะคะใครที่แบบอยู่อุบลหรือว่ามาเที่ยวอุบลนะคะอย่าลืมแวะมาที่เล็กนมสดนะคะร้านดังแห่งเมืองอุบลนะไม่มาไม่ได้ถ้าไม่มาเหมือนมาไม่ถึงนะคะต้องแวะมาเนาะเพิ่มความสดชื่นนะคะตอนนี้สดชื่นมากนะคะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเนาะไปชมข้างล่างนะคะอุ้ยคุณระวังข้างหลัง ข้างหลังมีน้องวัวด้วยเยอะเลยโอ้โห หลายตัวเลยระวังน้องค่ะ หินอ่อน นั่งสบายๆโอ้ตรงโซนนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปได้เหมือนกัน ตรงนี้มีน้ำตกด้วยคุณนี่เลย น้ำตกจำลองนะ อันนี้เขาเฉลียงไหมเนี่ย ไม่คิดว่าอยู่กลางเมืองอุบลจะมีแบบว่าที่ท่องเที่ยวแบบนี้เนาะคือแบบว่าบรรยากาศดีมากอะเห็นแค่ภายนอกอาจจะแบบว่าเอ๊ะข้างในมีอะไรนะคะต้องมาสักครั้งแล้วจะเห็นว่าเฮ้ยอึ้งอึ้งอึ้งทึ่งเสียวเลยนะคะมาไปชมดู มีเฮลิคอปเตอร์ เท่มาก นี่เลยใครไม่เคยเห็นถังนมนี่คือถังนมถังนมสด ว้าว เขาก็จะแบบว่ารีดจากอะไรนะนมวัวใช่ไหมแล้วก็ใส่ถังนะรีดนมวัวไม่ใช่รีดนมเรานะ ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นเนาะรอบที่แล้วขึ้นได้ใช่ไหมคุณน่าจะไม่เปิดให้ขึ้น โอ้มีสวนแคคตัสด้วยนะคะสวนแคคตัสนี่เลย สวนนงนึก ไม่ใช่สวนนงนุชนะคุณสวนนงนึก ต้องนึกก่อนว่าต้นอะไร อุ้ยตกใจคุณไหอะไรไหจุดจุดจุดโปรดเติมคำในช่องว่างนะคะคอมเมนต์มาได้เนาะโอเคด้วยค่ะ ต้องลอดเข้าไปแต่ฉันกลัวงูคุณไม่เอาหรอกกลัวมีสายไฟตรงนี้นะคะนั่นแหละอย่าเข้าไปดีกว่าเนาะนี่เขาให้เราถ่ายรูปได้นี่เลยอู้มีเรือด้วยแล้วก็ข้างบนอู้ข้างบนเท่มากเลยนะ ข้างบนแบบว่า อันนี้ได้เลยอ่ะ แต่ว่ายังขึ้นไม่ได้ก็จะมีกังหันมีอันนี้ แบบสวยงามมาก ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวรออาหารก่อนนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะ บรรยากาศดีมาก ผ่านไปไหนคะ โอ้ยนี่คุณ จะไปเที่ยวเซ็นทรัลเหรอคะเขาจะไปเที่ยวบิ๊กซีด้วยจะถึงตอนไหนจะถึงวันนี้ไหม คะ ถึง6 โมงเหรอคะโอเคเลยแต่ว่าสถานีต่อไปที่เราจะไปคือ ริมแม่น้ำมูลนะคะสถานีต่อไปนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปริมแม่น้ำมูลพาไปเดินดูสะพานพาไปเดินดูที่เขาทำแบบเหมือนเป็นทางเนาะลอดใต้สะพานแม่น้ำมูลนะต้องไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงยังไม่ได้เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวจะไปชมกันเนาะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อนข้าวน่าจะกำลังมา มาแล้วยังไม่ครบนะคะเดี๋ยวรอก่อนนั่นแหละอันนี้ได้พริกแกงไก่มาพริกแกงไก่ไข่ดาวแล้วก็ยำหมูยอ มาอุบลต้องกินหมูยอนะคะหมูยออุบลอร่อยมากนะคะนี่ยำหมูยอ แล้วก็ขนมนี่เลยสั่งมาจานเดียวเดี๋ยวกินไม่หมดจำชื่อเมนูไม่ได้ปิ้งวิปครีมภูเขาไฟนะคะลองหาดูนะหน้าตาแบบนี้มันจะมีในเมนูอยู่โอเคเดี๋ยวรอเมนูอื่นๆก่อนนะคะเกิดหรือยัง 1991อีฟเกิดแล้วนะอีฟเกิด1989 <laughs> อันนี้เขาแบบว่าเล็กนมสดตั้งแต่ปี 1991 นะคะก็ถือว่าอยู่คู่บ้านคู่เมืองอุบลมานะตั้งแต่แบบเป็นรถเข็นอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เลยเล็กนมสดนะคะใครแบบสนใจแบบว่าขนมต่างๆก็มีอาหารก็มีโทรมาก่อนก็ได้ค่ะมีเบอร์โทรมาสั่งก่อนก็ได้นะคะอุ้ยอันนี้อีฟสั่งน้ำข้าวโพด นะคะน้ำข้าวโพดอร่อยมากนะคะน้ำนมข้าวโพดปั่นนะ ชื่นใจ มีแต่น่าทานเลยอันนี้กะเพราหมูสับไข่ดาวข้าวหอมมะลิร้อนๆ แล้วก็มักกะโรนี นะไม่ใช่มักกะโรนีสิสปาเกตตี้ขี้เมา นะคะมาขอชิมก่อนนะอันนี้จะเป็นอะไรนะผัดพริกแกงไก่ ผัดพริกแกงไก่นะคะ ลองชิม อร่อยมาก number one เดี๋ยวชิมกะเพรา อ่ะ นี่เลยข้าวก็นุ่มๆ อร่อย กะเพราก็อร่อยเดี๋ยวชิมยำ
ใส่นี่เลยนะ
หมูยอ ใหญ่มาก นี่ค่ะ ว้าว
ทำไมไม่ใช้อันนี้แบบนี้ล่ะ สองอย่างมากกว่า
กินแบบพี่นาดากินได้นะลูกนะ กินไอติมอร่อยไหมคะ โอเคค่ะไอติมหมดไปกี่ถ้วยแล้วคะวันนี้2ค่ะเมื่อเช้าก็1ถ้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากินก่อนเนาะมา เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆนะอร่อยมากแวะมาค่ะเล็กนมสดนะคะ ตามมาค่ะโอเคค่ะขอทานข้าวก่อนสั่นแล้วตอนนี้หิวมากนะคะไปแล้วนะ ทานข้าวเสร็จแล้วเพิ่มพลังแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปต่อกันที่ริมมูลนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศริมมูลเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปวัดหลวงนะคะเดี๋ยวไปไหว้พระก่อนเนาะไปทำบุญก่อนนะคะฝากกดติดตามช่อง IFFY JEANS นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆคลิปเด็ดๆนะคะแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยค่ะอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปกันต่อค่ะเดี๋ยวไปริมมูลกันต่อเนาะไป รีดนมวัวรีดนมวัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงนะคะ ก็วัดประจำจังหวัดเนาะ อุบลราชธานี อยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะคะ เดี๋ยวอีฟจะพาเดินเที่ยวในวัดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินแม่น้ำมูลเนาะ เดินลงไปสวยมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไปกันค่ะ วัดสวยมาก เดี๋ยวเราเดินชม
นี่เราเคยมาหรือยัง
เราเคยมาครั้งหนึ่งค่ะ
ไอ้ว่าจำได้
มาทำบุญได
อ๋อนี่หนูเคยมาแล้ว
้ นี่วัดหลวง
อันนี้เอวาไม่เคยเห็นอันนั้น
ใช่ก็จะมีต้นไม้นี่คือวัดหลวงนะ ไปที่ไหนเราก็จะมีคำคมนะคะ <laughs> มีสวนให้ชมนะ สวยมากนี่เดินชมสวนตรงนี้ได้ ไปไหว้พระก่อนลูก เข้าตรงนี้คุณ นี่พระเจ้าวิเศษโอ้โห สวยมากเหมือนศาลเจ้า เราไหว้ข้างนอกก็ได้ลูก สาธุ อันนี้เหรอต้นโศกเขาเรียกต้นโศกอันนี้เหรอคุณเนี่ยเขาติดไว้ ต้นโศกดอกโศกอะไรเงี้ย ต้นโศกชื่อท้องถิ่นอโศกคุณ การละบาปนี้สำคัญกว่าการทำบุญจริงนะ นี่ว่าทำบุญเยอะแค่ไหนถ้าไม่ละบาปก็เท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูโอ้โห แม่น้ำมูลนะคะสุดยอดมากคุณ เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชาวอุบลเนาะก็ทอดยาวไปจนถึงอำเภอโขงเจียมนะคะไหลลงสู่แม่น้ำโขงเนาะอันนี้ก็คืออันนี้เราก็จะอยู่เป็น ริมแม่น้ำมูลเดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตริมแม่น้ำมูลมีอะไรบ้างเนาะแถวนี้อันนี้จะเป็นในเมืองนะคะในเมืองอุบลเลยเนาะก็จะมีความสงบร่มเย็นนะคะ มีพญานาคนะคะอยู่ตรงวัดหลวงอันนี้เราอยู่ที่วัดหลวงนะโหเป็นประติมากรรมที่สวยมากๆเลย สวยมากอันซีนว้าวเลยอะแบบ เราแบบเดินลงไปแล้วก็เป็นแม่น้ำมูล นี่เราลงมาแล้วนะคะตรงนี้จะเป็นเขตอภัยทานนะคะเขาก็จะมาปล่อยปลากันตรงนี้เยอะ นี่เราจะชมวิว ด้านขวาด้านนั้นก็จะเป็นข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะสะพานหลักเลยนะคะตรงนั้นจะเป็นสะพานหลักเลย ค่ะก็ข้ามไปยังฝั่งวารินอันนี้ฝั่งอุบลที่เรายืนอยู่คือฝั่งอุบลนะคะฝั่งเมืองอุบลราชธานีส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งวารินชำราบนะคะก็จะกั้นสองฝากฝั่งเนาะคือแบบโอ้โหดีมากเลยอันนี้น้ำจะไหลลงไปแบบนี้นะคะไหลลงไปด้านนี้ก็คือไปลงที่โขงเจียมเลยค่ะโขงเจียมเนาะ และไปยังอะไรนะเขื่อนปากมูลแล้วก็ลงโขงเจียม ลงไปที่แม่น้ำโขงนะคะก็ จบเลย <laughs> โอเคค่ะวิถีชีวิตก็แถวนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารเป็นอะไรเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอีฟจะพาไปหาแบบที่อันซีนเป็นที่ที่แบบว่าโอ้โหเขาจะหาปลาเยอะมากตรงนั้นแต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ไปแต่ว่าอันนี้เรามาดูวิถีชีวิตแถวนี้ก่อนในเมืองเขาทำอะไรนะคะเดี๋ยวจะพาเดินตรงนู้นเห็นว่าเขาทำเป็นทางเดินลอดใต้สะพาน นะคะเดี๋ยวเดินไปชมกันเนาะด้านนั้นนะคะเดี๋ยวพาเดินนะ เดี๋ยวเราไปเอารถกันนะคะเดี๋ยวมันสามารถขับรถไปได้เลยเนาะเดี๋ยวอีไปเอารถก่อนเดี๋ยวเราเดินลัดวัดไปเหมือนเดิมนะคะไปกัน ต้นโมกนี่ไงนี่ต้นโมก ต้นโมกหลวง มาลูกป่าเดี๋ยวเราพาขึ้นวิหารพระเจ้าใหญ่องค์หลวงนะคะเดี๋ยวไปดู พระเจ้าใหญ่ด้านบนเนาะโหสวยงามมากนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะ พี่ๆจะตกใจแน่นอนถ้าได้เห็นนี่ว่าตกใจมาครั้งนั้นว่าตกใจมากเลยแบบโหสวยมาก พระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงแห่งเมืองอุบลนะคะอันนี้เจ้าคำผงก็คือผู้สร้างเมืองอุบลราชธานีท่านแรกเลยนะคะนี่เลยนะคะอนุสาวรีย์ของท่านเนาะแล้วก็กราบไหว้ได้นะคะ เราเป็นลูกหลานเมืองอุบลเราต้องรู้จักคนที่ก่อสร้างจังหวัดเรามานะคะลูกเจ้าคำผงนะ ไปเราเดี๋ยวเราเดินทางต่อเดี๋ยวไปดูริมแม่น้ำมูลอีกเนาะป่าสวยๆเลยไปกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอีฟอยู่ที่ริมมูลตลาดใหญ่นะคะ นี่เลยตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่ก็คือเป็นตลาดช่วงเช้านะคะ ที่คนจะมาจับจ่ายใช้สอยเนาะ แต่ว่าวันนี้อีฟมาช่วงเย็นแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ได้พาเดินดูตลาดด้านบนนะ ก็คือจะพาเดินชมริมแม่น้ำมูลเนาะ อันนี้ก็คือเป็นริมแม่น้ำมูลปกติตรงนี้จะปิดไปไม่ได้ผ่านไม่ได้นะคะ ก็คือต้องวนรถกลับขึ้นไปอย่างเดียวเนาะ อันนี้จะพาเดินทะลุข้ามไปนะคะโห ใครที่ยังไม่มาเดินเนาะ มาเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสะพานรัตนโกสินทร์200 ปีนะคะที่อุบลราชธานีเนาะ เดี๋ยวอีพาเดินข้ามไปโอ้ สุดยอดมากโหตรงนี้จำกัดความสูงนะ ตรงนี้นะคะ ถ้ารถบรรทุกจะผ่านไม่ได้นะจำกัดที่3เมตร60นะคะ3เมตร60เลย มีโคมไฟดอกบัว เขาเรียกเสาไฟดอกบัว เมืองดอกบัวนะคะ แต่ว่าวันนี้อีฟน่าจะเดี๋ยวจะไปหาดอกบัวก่อนแล้วต้องตามหาดอกบัวด้วยนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวพาเดินข้ามไปอุ้ยสวยมากเลยอ่ะคุณ โอ้ สุดยอดเลยนี่ ให้ดูช่องนี้ สุดยอดมาก มันเป็นช่องแบบว่า เนี่ยลองดู คือมันเป็นช่องแบบมันมีมิติอ่ะ มันก็แบบว่าเข้าไปข้างใน โอ้ นี่เลย สวยอ่ะ ตรงนี้คุณมาถ่ายตรงนี้ได้ มาเช็คอินตรงนี้ได้เลย สวยมาก คือข้างหลังมันก็จะเป็นแนวยาวไปนะคะ เป็นสะพานยาวไปเลย ข้างบนก็จะมีรถผ่านนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำถนนแบบเลียบริมแม่น้ำมูลแบบนี้เนาะ อันนี้อิฟอยู่อุบลมาก็10 กว่าปีแล้วนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นที่ที่แบบว่าให้ทุกคนได้มาแบบเหมือนออกกำลังกายได้มาผ่อนคลายมาดูแบบแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความสุขเพลิดเพลินเนาะกับการดื่มด่ำธรรมชาติว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายจิตใจได้นะคะนี่ก็ยาวไปเลยนะคะ ถึงวัดสุปัตนะคะ ตรงนู้นนะเดี๋ยวนี้จะพาขับไปว่าจะถึงไหนเนาะแต่ว่าอันนี้เราขอเดินเท่านี้พอ ตรงนี้ต่างระดับนะ หมายถึงคุณกับฉันต่างระดับกันนะนี่ <laughs> สวยมากเลย ต่างระดับนะคะพื้นมันต่างระดับนิดนึงตรงนี้ แสงกำลังดีเลย ตอนนี้เวลา5 โมงนะคะ5 โมงเย็นเนาะ สวยมากนะคะ มาถ่ายแบบถ่ายรูปได้ตรงนี้ บรรยากาศดี ตรงริมนี้เขาไม่ให้จอดนะคะ ก็คือจอดด้านนู้น ด้านนี้จะเป็นขาวแดงทั้งหมดเลย พ่ออีฟเคยบอกว่า พ่อเคยอยู่แถวแถวริมสะพานแม่น้ำมูล เดี๋ยวต้องพาพ่อมาต้องพาพ่อมาหาลองถ่ายไปซิเดี๋ยวไปถามพ่อที่บ้านว่า หลังไหนที่พ่อเคยอยู่จริงไหม ตั้งขายของแล้วคุณนี่ไงถือว่าโอ้โหมากอีว่าแบบมันโอ้โหเฮอะที่รักมันดีมากๆเลยนะคะแบบว่าอย่างน้อยๆคนในพื้นที่เขาก็ได้มีรายได้คนก็มาเช็คอินตรงจุดนี้ได้นะคะแต่ ยังไงยังไงเราก็ต้องรักษาความสะอาดแล้วก็เคารพนะคะเคารพซึ่งกันและกันเนาะคือการอยู่ที่ไหนถ้าเราเคารพกันอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขนะคะไปด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ยาวๆนู่นเลยเดี๋ยวขอเดินกลับแล้วเดี๋ยวจะขับรถพาดูนะคะยาวๆไปถึงนู่นนะโอเคค่ะเดี๋ยวเดินกลับกัน ตรงนี้เป็นจุดแบบว่าถ่ายรูปแบบว่าเป็นโลที่ดีมากๆอ่ะเนี่ยลองยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้เลยแบบสวยมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่จะพามาดูตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เขาจะติดเป็น LED เห็นไหมคะก็คือจะเป็นไฟแบบสี่เหลี่ยมเป็นอุโมงค์ไปถึงนู่นเลยยาวถึงนู่นเลยนะคะสวยแต่นี้มา5 โมงเนาะเราก็ดูประมาณนี้ก็สวยเหมือนกันมาเช็คอินถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะอีก็พาพี่ๆไปดื่มนมที่อะไรนะเราไปเมื่อกี้เล็กนมสดเนาะแล้วก็ไหว้พระที่วัดหลวงแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีนะคะที่จังหวัดอุบลเนาะสำหรับวันนี้เนาะโหเพลิดเพลินกับการชมวิวมากๆนะคะสำหรับวันนี้อีฟขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีฟฟี่ยีนด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาหาอีฟเนาะลากันไปพร้อมกับภาพบรรยากาศริมแม่น้ำมูลถนนเรียบแม่น้ำมูลนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ